4 ราศีที่ผมจะพูดถึงนี้นะครับจะได้รับอิทธิพลจากดาวอาทิตย์ย้ายราศีได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีนะครับเรามาเข้ากันที่ราศีแรกกันก่อนนะครับนั่นคือชาวราศีลัคนากรกฎนะครับดาวอาทิตย์เป็นดาววาสนาเกี่ยวกับเรื่องสตางค์นะครับโคจรได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีบอกไว้เลยว่าตั้งแต่วันที่ 17 สิงหาคมนี้ยาวจนถึงวันที่ 16 กันยายนนะครับณที่อาทิตย์สถิตอยู่ณตำแหน่งนี้นะครับ ชาวกรกฎจะเกิดโอกาสทางด้านการเงินนะครับจากใครที่การเงินที่ต้องลุยต้องหนักต้องหน่วงจังหวะนี้นะครับจะมีโอกาสทางด้านการเงินให้แบบว่ามันมีความมั่นคงมีความชัวร์มีความแน่นอนมากขึ้นนะครับหรือใครที่ทำธุรกิจอะไรเกี่ยวกับตอนนี้นะครับโอกาสทางด้านการเงินนะครับที่จะเป็นการเงินระยะยาวจะเข้ามาแล้วนะครับ ต่อกันที่ราศีต่อไปนะครับลัคนาต่อไปคือลัคนาราศีตุล ชาวลัคนาราศีตุลดาวที่เป็นเกษตรนะครับเกษตรในเรือนลาภะเพราะนั้นชาวลัคนาราศีตุลอะไรที่เคยยากๆอะไรที่มันเคยติดขัดๆนะครับมันจะไหลลื่นมากขึ้นนะครับเพียงแต่ ระวังเรื่องอารมณ์ระวังเรื่องการเอา เขาเรียกการเอาอุดมคติการเอาความคิดตัวเองยึดมั่นถือมั่นจนมากเกินไปจะทำให้เสียหายเรื่องลาภผลนะครับ ต่อกันที่ลัคนาราศีต่อไปคือลัคนาราศีพิจิก ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในเรือนกรรมะเกี่ยวกับเรื่องการงานเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกโดยเฉพาะลัคนานะครับถ้าท่านทำกิจการการงานอะไรช่วงนี้บอกไว้ได้เลยว่าลุยมุ่งมั่นจะเกิดความสำเร็จและจะมีอะไรที่มันเป็นผลต่อเนื่องให้ท่านมีความสุขและรอยยิ้มได้ในระยะยาว นะครับเพียงแต่ระวังนะครับดาวที่เป็นดาวอีโก้ดาวทิฏฐิระวังเชื่อมั่นตนเองมากเกินไปจนเราลืมเสียงของคนรอบข้างและอีกหนึ่งลัคนาราศีที่คลิปนี้จะไม่พูดไม่ได้เลยนั่นคือลัคนาราศีสิงห์นะครับเพราะลัคนาราศีสิงห์เนี่ยดาวที่เป็นดาววาสนาประจำตัวท่านนะครับโคจรเข้ามาในราศีได้ตำแหน่งเกษตรเพราะนั้นช่วงนี้นะครับชาวลัคนาราศีสิงห์ดวงชะตาจะเข้มแข็งนะครับเหมาะกับการบุกบั่นมุ่งมั่นนะครับแล้วสิ่งที่ท่านคาดหวังนะครับสิ่งที่ท่านกะเกณฑ์เอาไว้นะครับจะมีโอกาสที่เกิดความสำเร็จและมีความเป็นเสถียรภาพมั่นคงที่ค่อนข้างดีเพียงแต่นะครับระวังเรื่องความใจร้อน ระวังเรื่องความใจร้อนนิดนึงจะทำให้ท่านเสียหายนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นอันนี้เป็นการพยากรณ์แบบภาพรวมนะครับใครที่ชอบก็กดติดตามกันได้นะครับใครที่อยู่ลัคนาราศีอะไรคอมเมนต์กันได้นะครับผมเอกฐกรขอบคุณและสวัสดีครับ